ตรงข้ามเป็นเหมือนสวนสนุกอ่ะ มีกระเช้าด้วย เอ็ม วาย เอ็น เอ็น Plaza อันนี้เหมือนสวนสนุกนะที่เห็นอยู่เนี่ย ที่เห็นอยู่นี่เหมือนสวนสนุกเลย
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on.
โชว์น้ำพุเต้นรำ แสดงอยู่หน้าวินพาเลซ ที่ประดับด้วยน้ำพุที่พุ่งสูงขึ้นไปบนฟ้าและไฟเต้นระบำในอากาศตามจังหวะของเพลงคลาสสิกและ ดนตรีป๊อปและการแสดงยอดนิยมของบรอดเวย์ ทะเลสาบแห่งนี้มีหัวฉีดน้ำมากกว่า สองร้อย หัวและมี ปืนฉีดน้ำที่สามารถฉีดน้ำขึ้นไปในอากาศได้มากกว่า แปดแสน แกลลอน เพื่อการแสดงที่น่าทึ่งที่ใช้ทั้งน้ำแสงสีและไฟในการแสดงที่น่าตื่นเต้นนี้เป็นการแสดงถึงอารมณ์จังหวะและความรู้สึกที่สนุกสนานและความบันเทิงที่น่าทึ่ง อันนี้ เอ็ม จี เอ็ม เอา อันนี้คือ เอ็ม จี เอ็ม ออฟเดน ส่วนฝั่งตรงข้ามคือ เอ็ม จี เอ็ม นะประตูมีต้นไทรนี่ภายใน M อ่าภายใน อ่า The City of Them อันนี้เดินมาเวเนเชียนนะ คนเริ่มไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะมันมีที่เปิดใหม่เยอะมาก เคาน์เตอร์เช็คอินก็คนน้อยไม่เหมือนเมื่อก่อน อันนี้โรงแรม ดอนดอนนะฮะแต่ว่าเราของเราก็อยู่ในในนี้เหมือนกัน ที่เราพักก็อยู่ในนี้เชียงกรีลา อยู่ติดกันแล้วครับ เป็นน้ำพุ เด็กๆจะสนุกสนานกับการเล่นถ้วยนะ เด็กๆจะสนุกสนานกับการเล่นถ้วย ของที่นี่ คนมาถ่าย รถคันนี้เยอะมากนะครับ ที่หน้า Pacific Casino อ่าวันนี้ ซออัวพามากินร้านนี้นะฮะ อร่อยมากเขาบอกอร่อยมาก เดี๋ยวจะลองเข้าไปชิมดูว่าเป็นยังไง นี่ครับภายในร้านจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าใครมีโอกาสมาก็ ก็ลองมาชิมดูได้
ดีใจดีใจที่หาเจอดีใจที่หาติดต่อไม่งั้นไม่ได้กินนี่กลับบ้าน
เอาละครับ อร่อยมากทุกคนสมใจอยากที่อุตส่าห์มากินได้
โชคดีได้กินก่อนก่อนกลับบ้านนะคะ
ร้านหอย ครับ นี่ครับ มี มีอ่าอะไรอ่ะเป่าฮื้อให้สองลูก มีกังหูหยูแล้วก็มี
หอยเชลล์
หอยเชลล์
มีไก่
มีไก่อร่อยอร่อยอร่อยมาก
ไปทำน้ำแกงเจอทำแพงมาก
อันนี้หอยเชลล์อันตัวเบ้อเร่อเลยแล้วก็กังหูหยูตัวเล็กๆหน่อย นะฮะ ครับเขาบอกว่ามานี่ต้องกินพริกอันนี้นะ แต่อย่าเอาน้ำเขาเอาเฉพาะเนื้อพริกกินกับเป่าฮื้ออร่อยดี หลังจากกินข้าวเสร็จก็หาที่เดินเล่นต่อเพราะวันนี้เราจะกลับแล้วนะครับ นี่ครับวัดที่เรา เรามาไหว้นะฮะ แล้วร้านที่เรามากินที่ ได้ทั้งบุญได้ทั้งความอร่อย โชคดีมีชัยครับ